ນັ່ງລົງລະ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ.
ສະບາຍດີ. ບໍ່ຮ້ອນແລ້ວ.
ຮ້ອນເດີ້ລູກ ຮ້ອນເດີ້.
ບໍ່ຮ້ອນ.
ເຈົ້າຢາກກິນປາບໍ່? ຈຸດ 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 ງາມແທ້ ລູກຊິໄປໃສນະ ກັບລອຍລຸ່ມໜຶ່ງອັນນີ້. ສະບາຍດີ ກິນເຂົ້າເດີ້ປ້າລຸງ. ເອົາເຂົ້າໃສ່ແລ້ວລູກເດີ້.
ຮ້ອນບໍ່?
ຮ້ອນອັນນີ້.
ຮ້ອນກໍກະເປົາກ່ອນ.
ຮ້ອນ. ແມ່ທອດຢາງມັນຂຶ້ນແລ້ວ. ອະໄລ ສຸດທ້າຍ. ຮ້ອນ.
ໄປ.
ເອົາໄວ້ກິນເລີຍ. ອ່ະ. ໄດ້ໃຊ້ເກືອໄໝ? ນ້ອງກໍລູກກິນນ້ຳໄໝ?
ເອົາເຂົ້າ. ໂຕເລີຍນະ.
ເອົາປາ. ເອົາລູກ ເອົາຊີ້ນມາ. ເຂົ້າທອດແມງຈີລໍ. ກິນແມ່ລູກ ກິນແມ່ ກິນແມ່ ຢ່າຈັບຄັກຫຼາຍ ມັນຄາວນະ. ກິນລູກ ກິນ.
ພໍ່ໄປວຽກເນາະ.
ເອີ ພໍ່ໄປວຽກ. ຢາກໃຫ້ພໍ່ກິນເຂົ້ານຳບໍ່? ບໍ່ ຢາກໃຫ້ພໍ່ກິນປາແຊບນຳບໍ່? ມັກກິນເຂົ້າກັບປາເວີຍເພິ່ນ. ເອົາວະ.
จกกินเถอะ จกกินเถอะ เอา แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกบ่
แซ่บ
แซ่บ โอ้ย อย่าเช็ดเสื้อลูก กินลูก แม่บอกว่าอย่าเช็ดเสื้อ เจ้าก็บอกเช็ด แซ่บเป็นชั้นคน เอาวะ ยังเหลือตัวเดียวบัดนี้ ปลาไทยจักยามใดสิได้กินบัด <laughs> จักยามใดพ่อบุญสิพาไปอะ ไปซื้อปลาไทยอะ แต่เฮ็ดจะเฮ็ดแล้ว กินแล้ว ต้องเอาเข้าค่ะ อ่ะ โอ้ เอาชวนไปพากินน้ำแหน่ปลา
บ้ากินเลือดปลาไหล
กินเด้อดอก เอาพากินเด้อปลานี่
โอ้ กินแต่ปลาเด้อ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ไปซื้อปลานิลมาไว้ ปิ้งเนาะ ว่าแซ่บจัก ปลาตอนตู้คือสิบ่ได้กินเนาะ ปลายังบ่ลง
ว่าแล้วลงบ่ชับ
<laughs> จกกินแล้วก่อน ฮ้อน ทอดมาแต่หึงยังฮ้อนอยู่ กินลูก กิน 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 แล้ว เออ มันสิโดนนะ จกใส่ลูก เอาไว้ อ้าปากมันใส่ค่ะ จกใส่เขา เออ กินกัน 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 เอาบ่ เอาแต่ก้นมันน่ะ กินปลา ไอ้ว่าลูกปลา เอามา หันหน้ามาสิ นั่งเดียว หันหน้ามาหาพาข้าวสิ อ่ะ จกใส่ข้าว จกใส่ เอา
แล้วมันต้องหยิบแบบปั๊บปั๊บเป็น
อ่ะ กินแล้วไปล้างมือเด้อ อ่ะ จกใส่ข้าวนะ จกข้าวใส่ลูก จกข้าวใส่ เอาข้าวนะ
เอากินปลาแน่
อยากกินปลาแห้งบ่
พ่อไปก็ พ่อไปก็
พอบ่ได้กินซ้ำติ อ่ะ พอว่าบ่ได้กินซ้ำ ว่ากินหมดแล้ว เอาอ่ะข้าว เห็นข้าวเบะซบ เอา มาที่เราทอดแซ่บๆ ไปลูก
มามิ มาไม่ ไม่ ไม่ ป้าป้า เจ็บแล้ว
แซ่บบ่ลูก
เจ็บนะ
อย่างน้อยบ่กินข้าว แม่มากินข้าว เบิ่ง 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 แม่สิเช็ดให้ ข้าวนะ
<laughs>
กินน้ำบ่
กินน้ำ ปิ๊บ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 
อ่ะ อิ่มแล้วบ่ เยอะกรอบค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อิ่มไหมลูก
อันนี้ปลาแย่เล่นปลา
กินปลาบ่
กินปลา
นั่งลง มันขี้เปื้อนฮะ นั่งลง
แม่ สบายดี
สบายดี ลูกเอ้ย สบายดีบ่
สบายดี
กินข้าวก่อน ไปอาบน้ำ เฮ็ดกับข้าวฮ้อน กินข้าวก่อนนะ ไปว่าไปอ่ะ อ่ะ นั่งลง นั่งลง คาวหลายลูก อย่าไปจับที่เออ นั่งลงก่อน นั่งก่อน มันสิคาวค่ะ แพงบ่แม่จ่อย
แพงแม่จ่อย
ที่สุดในโลกเลย
โลกเลย
แพงแม่จ่อยที่สุดในโลกเลย
แพงตัวโลกแม่เลย
โดย แม่แพงมากที่สุดในโลกเลย
แพงโลกเลย
แพงลูกที่สุดในโลกเลย ฮ้อนบ่ลูก มันฮ้อนบ่ คือแม่ที่เย็นทีนึงละ เอาตอนน้อยลูก ตกแล้ว ม่วนเด้อ เอา ตื่นบ่ค่ะ
ไป มา ไป
นี่ยัง
แม่ สบายดี
สบายดี สบายดีแท้ ลูกสบายดีบ่ มันก็มาเล่นของลูก เฮาทอดเอาพี่น้อง แซ่บ เบิ่ง เบิ่งมันเด้งออกให้ลูก น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มลงไป แซ่บ งั้นลองเลยจ้ะ
เย็นไหมจ๊ะ
เอาทอดเอา มันกรอบ ยัง ดูเห็นยัง ได้แล้วค่ะ ฮะ ได้แล้ว กินยังบ่ปลา ฮะ กินปลาอีก มื้ออื่น ยังอีกตัวหนึ่ง ช่วงเพิ่นกินปลาเพิ่นก็อยากกินแต่ปลา ปลา ปลาอยู่หั่น ช่วงอยู่ไทยอะกินไข่ ไข่ จักสิเฮ็ดแนวใด พวกข้าวผัด พวกอันนี้นี่บ่กินเลย ที่ว่าเฮาผัดใส่ผักใส่หยังน่ะ บ่กิน ข้าวเปียกก็กินอยู่ พวกข้าวเปียก พวกเป็นเส้นค่ะ แต่เพิ่นอยากอะไรก็ต้องอันเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่นกินนะ สมมุติว่ามาถามเมื่ออยากกินขั่วไข่ ขั่วไข่ให้ ถ้าว่าเพิ่นบอกว่าอยากกินขั่วไข่ เฮาไปทอดปลามานี่ก็บ่กิน สมมุติว่าอยากกินปลา เฮาไปขั่วไข่ให้ก็บ่กิน เผ็ด เผ็ด แซ่บคัก ทอด มันมันแล้วก็มันหอมพี่น้องนะ ทอดใส่ใบเตย ใบมะกรูด ล้างมือลูกเอ้ย ล้างมือพาเร็ว พามือให้ลูกเด้อ มันยังนี่อยู่แจ้ เกี่ยวมันก็เริ่มมันแล้วเด้ มันกินดอกข้าวอะ แซ่บ บัดเอ้ย บัด บัดลงข้างล่างบ่ ฮะ ล้างมือลูกเด้อ คาวน่ะ กับข้าวยังไงกุ้มมื้อ สามคน แม่มาคู่มา วาสนา แม่จ่อย นะคะ กุ้มมื้อนะ ล้างเลยลูก
ล้างเลย
เช็ดแล้วไหม ผู้แพ้ ผู้แพ้ไปเลยลูก ลูกบัดเอ้ย เรียบร้อย เช็ดได้ เช็ดหน้าพร้อม
เช็ดเท้าเนาะ
มาแม่เช็ดให้มา เบิ่งให้แม่ดมเบิ่ง ชื่นใจบ่ หอมที่สุดในโลกเลย เอาบัดได้หอมแม่จ่อยแน่ หอมแม่จ่อยแน่ เอาปากไง เอาปาก อุ้ย ชื่นใจเด้ ชื่นใจเด้ จุดสั่นขนมาเลยว่ะ เขินเด้ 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 เกินเด้เกินเด้ แล้วพาใส่สบู่ให้บ่คือหอมแท้ หอมแม่ อีกข้างหนึ่ง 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 เอาปากมาได้ เอาปากมา โอ้ย เกินเด้ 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 ไปจ่อยพี่ลง อ่ะ ไปปิดกล้องให้แม่นะ ไป อ่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้างามลูก
ทุจ้า
สบายดีป้าลุง
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ไปแล้วป้าลุง สบายดี
ป้าลุง สบายดี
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 ป้าลุงก็บ่เห็นนะ แต่อยู่ข้างใน
ลุง